หมาออกแล้ว ขณะนี้เทพบุตรรูปทองเป็นตัวนำ ขณะนี้หมาพ่อรักเป็นตัวนำเทพบุตรรูปทองที่สอง เทพบุตรชาวดินที่สาม ขณะนี้มาพ่อรักยังคงเป็นตัวนำเทพบุตรรูปทองที่สอง มหามงคลที่สอง ขณะนี้ มาพระรักเป็นตัวนำ เทพบุตรรูปทองที่สอง โชคเจริญที่สามที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง มาพระรักเป็นตัวนำเทพบุตรรูปทองที่สอง ที่ป้ายเก้า มหามงคลเป็นตัวนำ เทพบุตรรูปทองที่สอง เทพบุตรชาวดินที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หกมหามงคลหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สิบจุดหนึ่งหนึ่ง วินาที เทพบุตรรูปทองหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สิบจุดแปดแปด วินาที เทพบุตรชาวดินหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ วินาที